สวีดัสสวัสดีพี่น้องป้องปาย ครัวชานดัง เรามาดังไฟเพื่อรังสรรค์เมนูแบบพื้นบ้าน แต่มื้อนี้บ่พื้นบ้านดอกพี่น้อง มื้อนี้ก็บุกครัวยายต่อมอีกแล้ว
มื้อนี้กับข้าวไทยบ่
เมนูมื้อนี้อาจจะบ่แม่นเมนูอีสานที่ต้องใส่ปลาร้าของยายต่อม เพราะว่าเราก็ต้องเปลี่ยนบ้าง กินแต่ของเดิมๆเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ผัดผัก ผัดผัก
ผัดผักกาดขาว
ใส่นี่
ใส่พริกไทย
พริกเม็ดพริกไทย มีกระชาย มะเขือ
กะหล่ำ
พริก มีกะหล่ำปลี เบิ่งเด้อสิผัดผักอีหยัง ผัดเผ็ดหมูสามชั้น เพีย <laughs> มันเหลือพี่น้องก็เลยต้องฟ้าวเฮ็ดก่อนมันสิบูดสิเน่าเนาะ เราก็ต้องมาผัดเผ็ด สิไปเฮ็ดอย่างอื่นมันก็เนาะ เป็นอาหารอีสานเราก็ทำเยอะแล้ว เราก็เปลี่ยนบ้าง มื้อนี้สิเฮ็ดสามเมนูพร้อมกันพี่น้องจับตาเบิ่งเด้อ <laughs> เราจะทำสามเมนูพร้อมกัน เริ่มเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ของยายต่อม แต่ยายต่อมเฮ็ดเมนูต้มจืดไข่น้ำ เพราะว่ามันต้องใช้เวลาตุ๋น เอาสูตรข่อยเด้อ สูตรผู้อื่นข่อยบ่รู้ อันนี้สูตรข่อยเด้อ สิสอนยายต่อมเฮ็ดเพื่อมื้อหนึ่งลาวอยากเฮ็ดกินให้ผัว ให้ผัวจั่งซี้นะ ยายต่อมกำลังเจียวกระเทียม ฝั่งข่อยก็สิผัดแล้ว เจียวอย่าให้ไหม้เด้อ
มันยังไฟบ่ทันได้ติดอยู่
กระเทียม กระเทียมมันสิไหม้เร็วนิดนึงเด้อพี่น้อง ฝั่งข่อยก็จะเริ่มเจียวกระเทียมคือกัน แล้วก็บุบๆกระเทียมนิดนึง บุบกระเทียมนิดนึง เสร็จแล้วเราก็เริ่ม แล้วปึ๊บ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  ด้วยความรวดเร็ว
ไฟอันนี้บ่ติด
แล้ว ซอยเครื่องพี่น้อง ใส่เม็ดพริกไทยสด พริกจินดาแดง ซอยเฉียงเฉียง อาจจะไม่ต้องใส่เยอะเดี๋ยวเผ็ด เหลืองแล้วบ่ เหลืองไปเอาอีกนิดนึง ให้มันหอมขึ้นมาเลย ใส่ไม่เยอะเท่าไหร่ ใส่ลงไปเลย สูตรข่อยเด้อ สูตรผู้อื่นข่อยบ่รู้ <laughs> สูตรข่อยทำอย่างนี้เด้อ
สูตรไผสูตรมัน แซ่บไผแซ่บมัน
ใช่ แซ่บไผแซ่บมัน เสร็จแล้วเราก็จะเอาหมูลงไปผัดก่อน หมูสามชั้นลงไปผัดกับพริกก่อน กระเทียมเอาเหลืองอีกนิดนึง ใส่พริก พริกฟ้า
เข้าไป
เอาอีกนิดนึง นิดนึง นิดนึง ให้มันหอมๆเลย แล้วก็ใส่กระชาย กระชายสไลด์บางๆ กระชายสไลด์อีกนิดนึง ของยายตอมก็ได้แล้วพี่น้อง เดี๋ยวมันจะไหม้ ใส่น้ำลงไป ถ้าคั่วกระเทียมแล้วเราใส่น้ำตอนนี้ มันจะหอมหุยๆเลยพี่น้อง ของข่อยก็ไหม้ได้บัดนี้ <laughs> เรียบร้อย ของยายตอมจะเป็นต้มจืดผักกาดขาวไข่น้ำ เพราะฉะนั้นของยายตอมก็ต้องใส่ผักกาดขาวลงไป เติมน้ำลงไป ซอยมะเขือ มะเขือเปราะ ของยายตอมก็ต้องรอให้ผักกาดก็เริ่มสลด มะเขือลงไป ปึ๊บ ผักกะหล่ำ ปึ๊บ เมนูนี้มีดีกว่าที่คิด ผัดเผ็ดพี่น้อง แต่บ่ได้ใส่พริกแกงเผ็ดเด้อ ใส่แค่เครื่องสมุนไพร พวกพริกกระชายที่มีฤทธิ์ร้อน ขับลม ขับพิษไข้ ช่วยให้เจริญอาหาร ขับเหงื่อ เฮาก็จะรู้สึกสบายตัวพี่น้อง น้ำแห้งแล้วก็เติมน้ำอีกนิดนึง แล้วก็เราก็จะเริ่มปรุง แบบง่ายๆเลยพี่น้อง น้ำมันหอยใส่ลงไป ผงปรุงรส
ไฟบ่ขึ้นเลย
ปรุงรส แล้วก็ใส่ซอสปรุงรสนิดนึง พอแล้ว สูตรข่อยไม่ใส่ซีอิ๊วดำด้วย ไม่ใส่พริกแกง ใส่แต่น้ำมันหอย ซอสปรุงรสแล้วก็ผงปรุงรส อยากปรุงหน่อยๆไหม เป็นรสแบบธรรมชาติธรรมชาตินะสักหน่อย ปรุงไม่เยอะ ไม่อยากให้เผ็ดเยอะสินะ
เผ็ดบ่ พริกอันนี้
<laughs> บ่เผ็ดแล้วซอยเอา บ่ได้ตำ ใส่น้ำมันหอยนิดหน่อย แล้วก็เติมน้ำตาลอีกหน่อยนึง เติมน้ำตาลหน่อยนึง ง่ายบ่พี่น้อง ผัดผักธรรมดานี่แหละพี่น้อง ข้อยแค่อยากใส่เครื่องเผ็ดร้อนซื่อๆ รู้สึกว่าอยากกินนะ อยากกินพริกไทย อยากกินพริกจังซี้นะ สุกแล้วพี่น้อง
ผัดผักกาดใส่หมู
ใส่หมูสามชั้น แล้วก็ใส่พวกพริกไทย พริกชี้ฟ้า แล้วก็พริกจินดา กินผักเยอะๆพี่น้อง ดีต่อสุขภาพ ว้าว มหัศจรรย์
อร่อยด้วย